วันนี้เราจะมาอ่านนิทานเรื่อง กระต่ายน้อยร้อยเล่ห์ แทนแทนแทน มีชายคนหนึ่งเดินจูงวัวเลาะไปตามฝั่งแม่น้ำ โอ้
แม่น้ำ แม่น้ำ
แม่น้ำ
เลยได้ด้วย
พลันก็มีจระเข้ตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำ และก็งับขาข้างหนึ่งของวัวไว้ ว้าวว้าวชายคนนั้นจึงเอาไม้ตีจระเข้ แต่จระเข้ก็ยังคงงับขาของวัวไม่ปล่อย ว้าวว้าวนี่แน่ นี่แน่ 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 นี่แน่
กระต่าย
กระต่าย กระต่ายตัวหนึ่งเดินผ่านมาเห็นเข้าพอดี มันจึงร้องบอกชายผู้นั้นว่า เอาก้อนหินโยนใส่หัวจระเข้สิ อะไรนะโยนใส่หัวเหรอชนนั้นชายคนนั้นจึงยกหินก้อนใหญ่ ทุ่มใส่หัวของจระเข้ทันทีคลุกจระเข้เจ็บปวดมาก โอ้ย โอ้ย เจ็บจังเลย จึงปล่อยขาของวัวแล้วรีบหนีลงแม่น้ำไปจระเข้โกรธแค้นมาก มันบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้เถอะข้าจะกินจระเข้ตัวนั้นเสียโมโหจริงๆเลยไอ้กระต่ายบ้าพรุ่งนี้ฉันจะกินมันคอยดูสิ วันรุ่งขึ้นกระจระเข้รีบมาลอยคอดักรอกระต่ายอยู่ใกล้ๆกับท่อนซุง เมื่อกระต่ายเดินมาจะกินน้ำมันก็สังเกตเห็นความผิดปกติ แล้วมันก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ต้องเป็นจระเข้แน่ๆเลยข้างในนั้น มันก็เลยแกล้งพูดว่า ถ้าเป็นท่อนซุงอ่ะจะลอยไปตามน้ำแต่ถ้าหากเป็นจระเข้จะลอยอยู่นิ่งๆ จระเข้ได้ยินก็เลยรีบปล่อยตัวลอยไปตามน้ำลอยไปก่อน มันจะได้คิดว่าเราเป็นท่อนซุงกระต่ายน้อยได้โอกาสรีบก้มลงดื่มน้ำจนพอใจ แล้วก็วิ่งจากไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ ฮ่าฮ่าจระเข้เจ้าโง่ฮ่าฮ่าจระเข้หันมาอ้าวไปซะแล้วจระเข้โมโหมากที่เสียรู้กระต่ายจึงกล่าวอาฆาตว่าพรุ่งนี้ข้าจะไม่ยอมให้ตัวเองถูกหลอกอีกแล้วเจ้ากระต่ายบ้าเนี่ยเจ็บใจจริงๆเลย วันต่อมา กระต่ายก็เดินมาที่จะกินน้ำที่แม่น้ำแห่งนี้อีก มันก็เลยพูดดังๆว่า ถ้าเป็นท่อนซุงจะลอยไปตามน้ำแต่ถ้าหากเป็นจระเข้จะลอยอยู่นิ่งๆ <laughs> เสร็จฉันแน่เจ้ากระต่าย คราวนี้
ตากใด
จระเข้แกล้งลอยอยู่นิ่งๆ กระต่ายก็เลยคิดว่า มันต้องเป็นท่อนซุงจริงๆแน่เลย กระต่ายก็เลยก้มลงดื่มน้ำ และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จระเข้กระโจนขึ้นมาจากน้ำแล้วก็งับกระต่ายกลืนหายเข้าไปในท้องของมันทันที <laughs> เสร็จข้าแล้ว
ไม่ทันได้ไง
ภายในท้องของจระเข้ที่มืดมิด กระต่ายจึงแกล้งพูดเยาะเย้ยว่า โอ้เจ้าจระเข้กินเราแล้ว เจ้าคงไม่กล้าจะอ้าปากไปอีกหลายวันแน่ๆ
ตัวเล็
จระเข้ได้ยิน
ก
ก็เลยอ้าปากแล้วก็หัวเราะเสียงดังจับกระต่ายได้ทีรีบวิ่งหนีออกมาพร้อมกับดึงลิ้นของจระเข้ ลิ้นของจระเข้ขาดติดมือออกมาโอ้ยจระเข้ร้องด้วยความเจ็บปวด นับตั้งแต่นั้นมาจระเข้จึงกลายเป็นสัตว์ที่ไม่มีลิ้นดังที่เห็นในปัจจุบันแต่ว่าไม่มีลิ้นแล้วพูดไม่ได้แล้ว <laughs> ลาก่อนนะบ๊ายบายนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้จะเป็นผู้ชนะก็ควรตั้งมั่นอยู่กับความไม่ประมาทจบแล้วจ้า